เป็นรั้วให้เราอย่างดีเลยนะครับ ผักขี้เหล็ก สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง อยู่กับบ่าวเซมบ้านสวนอีกแล้วครับผม มื้อนี้บ่าวเซมกะสิมาเก็บผักขี้เหล็กครับผม ขี้เหล็กริมรั้วนะครับ ขี้เหล็กริมรั้วสร้างรายได้ให้เราได้นะครับ พี่น้อง ก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้เราได้ แล้วก็เฮาเอาไปต้มกินก็ได้ครับ เป็นรั้วให้เฮาก็ได้ครับผม ไม้ผักขี้เหล็กก็สามารถที่จะเอาไปเฮ็ดฟืนให้เฮาก็ได้ครับ ได้ประโยชน์หลายอย่างครับผม สำหรับการปลูกบักขี้เหล็กริมรั้วเนาะครับเนาะ พี่น้องก็สามารถที่จะเอาไปปลูกได้นะครับ แล้วก็สามารถที่จะเอาไปขายก็ได้ เก็บไปขายก็ได้ สร้างรายได้ให้เฮาได้ครับผม ผักขี้เหล็กริมรั้วนะครับ ก็บ่าวเซมมื้อนี้ก็สิมาเก็บผักขี้เหล็กริมรั้วครับผม ก็ได้ผักขี้เหล็กนะครับ ไว้ไปต้มครับผม ต้มแล้วก็เอาไปขายนะครับ ต้มไปขาย หรือว่าเฮาสิแกงกิน เฮาก็แกงกินได้ครับผม นะครับ มาเก็บผักขี้เหล็กนำกันครับผม พวกนี้เวลาเราตัดอย่างเงี้ย มันยิ่งจะแตกออกมาอีกนะครับ โดนฝนนิดหน่อยนี่ก็แตกออกมาแล้ว ไอตัวที่มันเป็นเพลี้ยจับเราต้องตัดออกเลยนะครับ เราจะไม่ให้มันลามนะครับ พวกที่เป็นเพลี้ย มันจะมีเพลี้ยจับนะครับ ขี้เหล็กนะครับ อย่างเงี้ยครับพี่น้อง เห็นไหมครับ มันจะมีเพลี้ย เห็นไหมครับ เพลี้ยเขาจะจับเลยนะครับ แล้วตัวนี้คือเราต้องตัดทิ้งเลยครับ ไม่สามารถที่จะใช้งานได้นะครับ ไม่สามารถที่จะเอาไปกินได้ เพลี้ยมันจะจับอย่างเงี้ย ถ้าเราไม่ตัดออกมันจะลามไปกิ่งอื่นเยอะเลยนะครับ นี่ เราต้องตัดออกเลยนะครับ ผักขี้เหล็กมีประโยชน์ แกงใส่หอยขมนะพี่น้องเนาะ แซ่บกันยังครับ บางคนก็แกงกะทิอร่อย เพราะมันสามารถที่จะทำรายได้ให้เราได้นะครับ คือเราปลูกริมรั้วไว้อย่างเงี้ย ตัดบ่อยๆเนี่ยมันจะสวยงามเลยนะครับ รั้วเรา แล้วทีนี้ยอดกับไอ้ขี้เหล็กก็จะแตกออกมาใหม่ เราเก็บแกง ต้มขายสร้างรายได้ให้เราได้ครับพี่น้อง เนี่ยตัดออกครับ ตัดออกให้มันสั้นๆเลยนะครับ คือเวลาเราตัดยอดมันแล้วอ่ะ มันจะได้แตกออกใหม่นะครับ ตัดให้สั้นๆเลย พอมันแตกยอดใหม่มา มันจะสวยงามมากครับ นี่เนาะ เห็นไหมครับ มันจะสวย เห็นไหมครับ อ่อน นี่ อย่างนี้เลยพี่น้อง ตัดไกลๆอย่างนี้เลยนะครับ นี่ ทีนี้เราก็มาตัดเอาแต่ยอด เพราะว่ากกมันเนี่ย มันจะแตกออกมาใหม่อีกนะครับ นี่เห็นไหมครับ เสียหายนะครับ คือมันมีน้ำกิน ถ้าตัวไหนที่มันไม่ลามไป เราก็ตัดออกไป ไอ้พวกนี้ยังเอาโอเค ยังใช้ได้นะครับ นี่ อย่างเงี้ยได้ครับ แกงผักขี้เหล็กใส่หมูสามชั้น หรือว่าแกงผักขี้เหล็กใส่หนังแคบหมู หรือว่าแกงขี้เหล็กใส่หนังวัว ทำได้หลายอย่างนะครับ สำหรับเมนูแกงขี้เหล็ก สามารถที่จะเอาใบของเขาเนี่ยไปต้มนะครับ มีประโยชน์ด้วยนะครับ ไปต้ม เวลาเราต้มนะครับ เนี่ย น้ำของเขาเนี่ย เราก็สามารถที่จะเอาไปผสมกับไอ้น้ำควนไฟนะครับผม แล้วก็ซันไลต์นะครับ ฉีดไล่พ่นแมลงได้นะครับผม นี่สำหรับน้ำของเขาที่เราต้มเสร็จแล้วครับ ผมกรอกไว้หลายขวดเลยนะครับ ผมก็เอาใช้พ่นแมลงของผมอยู่ คือผมจะไม่ใช้สารเคมีในการพ่นผักอยู่ในสวนผมนะครับ ผมจะใช้พวกนี้อย่างเดียวนะครับ ใช้ผักขี้เหล็ก แล้วก็น้ำควนไฟนะครับผม น้ำขี้เถ้าครับ น้ำขี้เถ้า แล้วก็ซันไลต์นะครับ ผสมกันนะครับผม แล้วก็ฉีดพ่นนะครับ ก็ได้ผลนะครับ ได้ผลอยู่ คือเราต้องฉีดวันสองวันฉีดครั้งหนึ่งนะครับ พวกนี้มันจะเป็นสารที่ระเหยออกง่ายนะครับ เราต้องฉีดวันเว้นวันนะครับ นี่ครับ อ่อนๆ เลยครับ ยอดผักขี้เหล็กริมรั้ว ก็มีหลายๆ อย่างนะครับ ในรั้ว ก็จะมีแก้วมังกรด้วยนะครับ <laughs> ก็สามารถปลูกริมรั้วได้นะครับ แก้วมังกรก็มีประโยชน์นะครับ สามารถที่จะเอาไป ผลมันออกก็กินได้นะครับ ผลของแก้วมังกรนะครับผม ทำรั้วเราให้มีประโยชน์นะครับ คือบางทีใครไม่มีที่ปลูกเยอะอย่างผมเนี่ย ผมก็ปลูกริมรั้วนะครับ มันก็ได้ประโยชน์นะครับ อย่างเนี้ยครับเนี่ย แคครับผม แคนาครับผมนี่ ดอกของเขานะครับ ก็สามารถที่จะเอาไปลวกกินกับน้ำพริกได้นะครับ นี่อย่างเงี้ยครับ สามารถที่จะไปลวกกินกับน้ำพริกได้ แล้วก็ฉีกตรงกลางนี้ออกนะครับ เอาเกสรของเขาออกมาอย่างนี้ครับ ทีนี้เราก็ไปลวกกินกับน้ำพริกได้เลยนะครับนี่ มันจะออกขมๆ นิดๆ นะครับ อร่อยดีนะครับผม สำหรับที่คนอีสานเราชอบนะครับ ชอบกิน เขาจะรู้นะครับ นี่ดอกตรงนี้นะครับ คือแคนาหรือแคป่าตัวเนี้ย คือหลายพื้นที่จะมีชื่อเรียกหลายอย่างนะครับ แคเก็ตว่าแถวลำปางเรียกแคฮูบ แคฮับอะไรของเขาเนี่ย แถวโคราชก็เรียกแคยาว แคอะไรของเขานี่แหละครับนี่ มันมีหลายหลายชื่อมากเลยนะครับนี่ต้นนี้กำลังออกดอกเลยนะครับ นี่กำลังออกดอกเต็มเลย ปลูกไว้ครับ หน้าบ้านเรา มันก็เป็นร่มได้ด้วย แล้วก็เป็นไม้ประดับนะครับนี่ บางที่เขาพวกสร้างบ้านจัดสรรนะครับ เป็นไม้ประดับได้นะครับนี่ แคตัวนี้นะครับ ร่วงเต็มเลยครับ เวลาขี่รถไปในบ้านจัดสรรนะครับ คือคนไทยเขาจะไม่ค่อยนิยมชอบกินนะครับ ถ้าเป็นคนอีสานเราเขาจะรู้นะครับนี่ แคตัวนี้นะครับ อร่อยครับผม สามารถที่จะไปลวกกินกับน้ำพริกได้นะครับ บางพื้นที่เขาอาจจะเอาไปแกงก็ได้นะครับ นี่พวกนี้นะครับ เราก็ปลูกทิ้งไว้ครับในสวนเรา พื้นที่น้อยแต่เราก็ใช้ให้มันเป็นประโยชน์นะครับ ปลูกหลายๆ อย่างนะครับ ปลูกหลายๆ อย่างให้มันมีประโยชน์ พื้นที่น้อยเราก็ใช้ให้มันมีประโยชน์ ปลูกหลายๆ อย่างรวมกันนะครับ ก็สามารถที่จะสร้างรายได้ให้เราได้นะครับ เห็นไหมครับ ถ้าเราปล่อยให้มันใหญ่ มันก็จะได้หลายกิ่งเหมือนกันนะครับ เห็นไหมครับ นี่ก็จะได้นะครับ เห็นไหมครับ กิ่งใหญ่เลยนะครับ มันก็จะแตกแขนงออกมา เห็นไหมครับ เห็นไหมครับ แตกแขนงออกมาได้หลายยอดเลยนะครับ เราก็ตัดเอาเลย เห็นไหมครับ เราก็ได้หลายยอดเลยครับ กิ่งเดียวนะครับ นี่ถ้าเราเก็บไม่ทันนะครับ เก็บไม่ทันนี่มันจะลามไปหมดเลยนะครับ เห็นไหมครับ พวกเพลี้ยพวกแมลงนะครับ ทำให้พวกเนี้ย มันจะลามตามยอดตามอะไรไปเต็มเลยนะครับ ไม่สามารถที่จะเก็บได้อีกนะครับ เราก็ต้องตัดทิ้งนะครับ อย่างเงี้ย ไม่ได้เลยครับ เนี่ยโรคของขี้เหล็กนะครับ เห็นไหมครับเนี่ย เห็นไหม พอผมไม่ได้มาเก็บครับ มันก็จะขึ้นเต็มเลยนะครับเนี่ย ไม่ได้เลยครับ ต้องคอยมาดูแลอยู่เรื่อยๆนะครับ พวกเนี้ยมันจะไม่มีแมลงนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นพวก เขาเรียกไรแดงหรือเปล่าไม่รู้นะ ตัวเนี้ย มันจะมาขึ้นตามยอดอ่ะ กับผักขี้เหล็กเนี่ย มันชอบนะครับ ไรแดงหรือเปล่า ผมว่าน่าจะเป็นไรแดงนะ เห็นไหมครับ สวยครับ ดูมันแตกออกยาวเลยนะน้อง ดูดิ ยาว แต่ว่าถ้าเราปล่อยให้มันใหญ่กว่านี้ มันก็จะแตกกิ่งอย่างที่ผมมาให้ดูครับ แตกแขนงออก แขนงออกข้างๆ แต่ว่ามันเกะกะทางรถนะครับ เราก็ต้องเอาแค่นี้ เนี่ยดูดิ เนี่ยอย่างเงี้ย เห็นไหมครับ นี่ สวยครับ ขี้เหล็ก นี่เราตัดเอาอย่างนี้เลยครับ ทีนี้เราก็ไปเด็ดยอดอีกทีนึงนะครับ ตัดอย่างนี้แล้ว ต้องไปริเอาใบอีกทีนึงนะครับ นี่สวยครับ ต้นนี้ไม่มีพวกแมลงเพลี้ยไฟมาจับนะครับ ก็จะได้ ต้ม แกง ต้มก่อนนะครับ เราต้องต้มสัก ถ้าคนชอบขมอ่ะ ไม่ใช่ว่าขมมากนะครับ ขมนิดๆอ่ะ เขาจะต้มประมาณสักหนึ่งน้ำนะครับ ต้มก็ประมาณสัก 15 นาทีนะครับ ต้ม แล้วก็เอามาบีบ บีบ บีบ คั้นๆ เอาน้ำออกนะครับ กันคั้นเอาน้ำให้มันออกเลยนะครับ ให้น้ำเขียวมันออกเลยนะครับ ถ้าใครที่ไม่ชอบความขมของเขาก็ต้มสักสองน้ำนะครับ ต้มสักสองน้ำก็ประมาณสัก 15 นาที น้ำหนึ่ง แล้วก็อีก 15 นาทีอีกน้ำหนึ่งนะครับ ก็จะไม่ขมเท่าไหร่นะครับ แต่สำหรับผม ผมชอบขมนี่ผมจะต้มแค่ 15 นาที แล้วก็บีบน้ำออกนิดหน่อย แล้วก็ทีนี้ก็สามารถที่จะแกงได้เลยนะครับ แกงถ้างั้นก็ใส่น้ำย่านางด้วยนะครับ ใส่น้ำย่านางเข้าไปสักหน่อยนึง อร่อยครับ ถ้าใส่น้ำย่านางเข้าไปด้วย ทำให้เป็นริมรั้วที่สวยงามมากครับ แล้วก็มีประโยชน์ได้ สร้างรายได้ให้เราได้ด้วยนะครับ การที่เราปลูกผักขี้เหล็กริมรั้วนะครับ เห็นไหมครับ ได้เยอะเลยครับ วันนี้ผมต้องเก็บให้หมดอะวันเนี้ย มันไม่ได้เก็บมาอาทิตย์สองอาทิตย์แล้วไง ผมไม่ได้มาเก็บ อาทิตย์นี้ต้องเก็บให้หมดเลยนะครับ เยอะ ก็ได้อยู่ประมาณสักหม้อใหญ่ๆ นึงอะ กะดูแล้วน่าจะประมาณได้อยู่สัก 3 โล 3 โล 3 โล 4 โลน่าจะได้นะครับ ถ้าเราปั้นน้ำออกแล้วนะครับ 3 โล 4 โล ถ้าคิดเป็นเงินตามที่บ่าวเซมขายอยู่ ให้ภรรยาไปขายอยู่นี่ก็โลละ 120 ก็ตกไป 300-400 แล้วนะครับ ก็เป็นรายได้ของเราอีกอย่างหนึ่งนะครับ ถึงจะได้น้อย แต่มันก็ยังดีนะครับ ในการสร้างรายได้ให้เราได้นะครับ ก็หลายๆ อย่างรวมๆ กันใช่ไหมครับ มันก็สามารถที่จะเป็นเงินให้เราได้ กิ่งก้านก็ประมาณสักนิ้วก้อยนะครับ นี่ มันก็จะแตกยอดออกมา เห็นไหมครับ เห็นไหมครับนี่ มันก็จะแตกยอดออกมานะครับนี่ ทำให้เราเก็บได้อีกนะครับนี่ ยอดหนึ่งก็สามารถที่จะแตกกิ่งแตกสาก้านสาขาอย่างเงี้ย เราก็ตัด เราก็ได้ครับ เนี่ย อย่างเงี้ยครับ มันก็ได้เป็นตั้งเยอะนะครับนี่ คือถ้าเราปล่อยไว้นะครับ แต่ถ้าเราไม่ปล่อยไว้ เรามาตัดเลยมันก็ได้ครับ ไม่เป็นไร นี่ อย่างเงี้ยครับ มันก็แตกกิ่งก้านสาขานะครับ ก็ได้มาเพิ่มมาอีกนะครับ เพิ่มยอดขึ้นมาอีก นี่ สามารถที่จะเอากิ่งก้านของเขาเนี่ยครับ นี่กิ่งก้านของเขาเสีย ไปออยฟืนออยไฟได้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ สมมุติว่ามันแห้งนะครับเนาะ เนี่ย จังเสีย เนี่ย สมมุติว่ามันแห้งแล้วแม่นบ่ สมมุติว่ามันแห้ง เฮาก็เลาะลีๆ ออกเนาะ เฮาก็ เนี่ย จังเสีย บ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ พี่น้องเคยอยู่นำบ้านนอกบ้านหยังก็สิฮู้ตัวว่า จังเสีย เฮาเอาไปออยไฟเนาะ ออยไฟแล้วก็เอาใส่ฟืนด้นใหญ่เข้าไป มันก็สามารถที่จะมีประโยชน์ได้อีกเด้ครับนี่ เห็นบ่ ไม้พวกนี้มันมีประโยชน์ครับ แล้วก็ติดไฟง่ายนำครับนี่ เวลามันแห้งแล้ว อย่างหนึ่งไอ้สวนบ่าวเซมมันบ่ได้ใส่สารพิษนะครับ ใส่แต่พวกไอ้ปุ๋ยไอ้ที่เฮาเฮ็ดขึ้นมาเอง สังเคราะห์แสง แล้วก็ปุ๋ยคอก ปุ๋ยขี้ไก่จังซี้นะ ใส่ครับ แต่ว่าอันนี้บ่ได้ใส่เขาเทื่อดอกวะ ผักขี้เหล็กนี่ บ่ได้ใส่เขาจักเทื่อดอก เขางามเองตามธรรมชาติของเขาครับ แค่ปลูกครั้งแรกแค่นั้นเอง ให้มันอยู่ ให้มันติดแค่นั้นเอง แล้วก็ปลูกง่ายนำครับ ปลูกบักขี้เหล็ก ปลูกติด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 กันก็ประมาณสัก 50 เซนสิครับเนี่ย ปลูกริมรั้วไว้เนี่ยพี่น้อง ปลูกริมรั้วไว้ 50 เซนสิ ปลูกที่ห่างๆ กันไว้ 50 เซนพอ ทีนี้เขาก็รอดูความเจริญเติบโตของเขา แคนานะครับ นี่ก็สามารถที่จะเป็นไม้นะครับ พี่น้อง ไม้เศรษฐกิจปลูก เป็นไม้ประดับได้นะครับ นี่ ปลูกเป็นไม้ล้อมนะครับ นี่ ถ้าใครมาซื้อก็ขายได้นะครับ นี่ไม้ล้อมต้นหนึ่งต้นหนึ่งก็หลายตังค์นะครับ นี่ ส่วนมากไม้พวกนี้จะไปเจอตามบ้านจัดสรรนะครับ เยอะนะครับ เมื่อก่อนก็อยู่ตามคันแทนาบ้านเรานะครับผม คันแทนาไปเก็บก็จะได้ดอกนะครับ ได้ดอกอย่างเงี้ย เอามาลวกนะครับ นี่ ได้ดอกมาลวกจิ้มแจ่วบ้านเฮาเนาะพี่น้องเนาะ แคนาหรือแคป่า มีหลายชื่อนะครับ พวกเนี้ย ชื่อของเขาจากแต่ละภาคแต่ละเขตก็จะเรียกไม่เหมือนกัน ขุดเป็นไม้ล้อม เอาไปประดับได้นะครับ นี่ ผมก็ปลูกประมาณ 3 ปีแล้วครับเนี่ย ต้นเนี่ย 3 ปีแล้วล่ะ ต้นหนึ่งอยู่นู่นครับ ต้นนั้นผมตัดมันก็เลยไม่โตนะครับ อ่ะ สุดท้ายนี่บ่าวเซมก็ขอขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ที่เข้ามาชมคลิปบ่าวเซม เป็นกำลังใจให้บ่าวเซมบ้านสวน ที่มาบอกวิธีการในการที่ว่าเฮามีพื้นที่น้อย เฮาก็สามารถที่จะสร้างรายได้ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ปลูกหม่องนั้นแหน่ ปลูกหม่องนี้แหน่ ปลูกอันนั้นแหน่ ปลูกอันนี้แหน่ ผสมผสานกันไปครับ ก็พอได้เก็บไปขาย เช้าหนึ่งเช้าหนึ่ง หรือว่ามื้อหนึ่งมื้อหนึ่ง หรือว่าอาทิตย์หนึ่ง หรือว่ารายเดือน รายอาทิตย์ รายวันจั่งซี้ก็สามารถที่จะเฮ็ดให้เฮาเป็นเงินได้เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าพืชพันธุ์ของเฮามันโตขึ้นมาแล้ว เฮาก็สามารถที่เก็บไปขาย ปลูกของให้มันมีประโยชน์ ในการที่เฮากิน เฮาใช้ เฮาอยู่ในชีวิตประจำวันของเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ก็สุดท้ายนี้บ่าวเซมขอบคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ที่เข้ามารับชมคลิปบ่าวเซม เป็นกำลังใจให้บ่าวเซม ก็ขอให้พี่น้องเฮาสุขภาพร่างกายแข็งแรง ปราศจากโรคภัยไข้เจ็บ อายุยืนยาว เฮงๆ รวยๆ เด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ